สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูปุ๋ยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ หน่วยนี้เราจะเรียนถึงเรื่องการวัดความยาว ซึ่งวันนี้เราจะเรียนเรื่องแรกคือการเปรียบเทียบความยาวนะคะ ซึ่งการเปรียบเทียบความยาวเนี่ยเราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันของเราทุกๆวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราจะมาเริ่มเรียนกันเลยละกันนะคะ นักเรียนดูนะคะครูปุ๋ยมีรูปให้นักเรียนดูสองรูป รูปแรกคือดินสอ รูปที่สองคือตะปู เราจะมีวิธีการเปรียบเทียบความยาวยังไงดี ที่จะให้รู้ว่าอะไรยาวกว่า อะไรสั้นกว่า ใช่ค่ะ วิธีการ เปรียบเทียบความยาวง่ายๆ คือหนึ่ง เราจะต้อง นำปลายข้างใดข้างหนึ่ง วางให้อยู่ในแนวเดียวกัน และให้ปลายทั้งสองข้างเสมอกัน อย่างกับรูปภาพนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาดูปลายอีกฝั่งหนึ่ง ว่าสิ่งของชิ้นไหนมีความยาวมากกว่า นักเรียนดูสิคะ เห็นหรือยังเอ่ย ว่าอะไรมีความยาวมากกว่า ใช่ค่ะ ดินสอมีความยาวมากกว่าตะปู และตะปูมีความยาวน้อยกว่า ดินสอ แต่ในการเปรียบเทียบความยาว เราจะไม่นิยมใช้คำว่ายาวมากกว่ากับยาวน้อยกว่า เราจะใช้คำว่ายาวกว่า และสั้นกว่า ดังนั้นดินสอจะยาวกว่าตะปู หรือตะปู สั้นกว่าดินสอ นักเรียนพอที่จะเข้าใจหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนดูค่ะ คุณครูมีไม้บรรทัดกับยางลบ เราจะเปรียบเทียบไม้บรรทัดกับยางลบ ขั้นแรกเราจะทำไงดีเอ่ย ขั้นแรกนะคะ เราจะต้อง เอาปลายของ ไม้บรรทัด แล้วก็ดินสอ วางอยู่ในแนวเดียวกัน โดยให้ปลายทั้งสองข้างเสมอกัน นะคะ และเราก็มาดูปลายอีกฝั่งหนึ่ง ว่าสิ่งของชิ้นไหน มีความยาวมากกว่า ใช่ไหมคะอ่าจากนั้นนักเรียนดูสิคะ อะไรยาวกว่า ใช่ค่ะ ไม้บรรทัด ยาวกว่ายางลบ หรือ ยางลบสั้นกว่าไม้บรรทัด เห็นไหมคะ ในการเปรียบเทียบ ความยาวไม่ยากเลย เพียงแค่เรามีหลักการง่ายๆ คือเราจะต้องนำปลายของอีกฝั่งหนึ่ง วางให้อยู่ในแนวเดียวกัน จากนั้นเราก็มาดู ปลายอีกฝั่งหนึ่ง ว่าสิ่งของชิ้นไหน ยาวกว่า ใช่ไหมคะ เรามาลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ รูปนี้จะมีสิ่งของทั้งหมด สี่ ชิ้น มีอะไรบ้างเอ่ย สี่ชิ้นจะมีตะเกียบ ไม้บรรทัด ดินสอ นักเรียนดูสิคะ อะไร อะไร อะไรยาวที่สุด ใช่ค่ะ ไม้บรรทัด ยาวที่สุด และอะไร สั้นที่สุด ที่สั้นที่สุดนั่นก็คือ ยางลบ ใช่ไหมคะ ยากไหมคะ ในการเปรียบเทียบความยาว ไม่ยากเลย เดี๋ยวครูปุ๋ยจะให้นักเรียนลองฝึกทำในแบบฝึกที่ครูปุ๋ยได้ส่งไปให้นะคะ และอย่าลืมเมื่อทำแล้วถ่ายส่งมาให้ครูปุ๋ยด้วย ทุกใบงาน ทุกแบบฝึก ครูปุ๋ยมีคะแนนให้นะคะ และฝากอีกนิดนึง ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมสวมแมสนะคะ เราต้องป้องกันตัวเองนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขในการทำงานค่ะ สวัสดีค่ะ